สวัสดีครับผมพบกับผมเซลล์ปุ้ยนะครับวันนี้วันหยุดนะครับวันนี้ วันนี้มาไถนานะครับ กับสามสิบเก้าแรงครับวันนี้ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับรถอยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับผม อากาศแดดแห้งครับวันนี้ วันนี้ก็มาครับ รถคู่ใจเก่าครับผม ยามาฮ่าฟินครับ ไปไหนไปกันครับผม แดดครับผม ดินก็อยากแกนแน่ เฟื่องก็หลายอยู่นะครับ เจ้ากระไทเขาดีครับผม ฝานยันมานชนักแน่นะครับดินสมัยสำนึงเนี่ยเอาบูยูนะครับ ไถเขาคือเก่าครับ น้ำหนักฝานจะหลายนะครับผม ตัวนี้ใส่ฝาน แอล ซี เอส ฝานหกครับลูกค้าเอาฝานหกนะครับ กระไทเขาดีอยู่ครับ ตัวนี้เป็นรถน้องครับ บ่แม่นรถผู้อื่นนะครับเด้อคันนี้ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไถน้ำอยู่ครับ ไถเปลี่ยนกันนะครับมันแดด ผมก็จะได้มาไถซอยเพิ่นอยู่ครับเป็นบางเทื่อ นะครับอาจจะเป็นวันอาทิตย์จังซี่นะครับวันหยุด วันนี้เก็บเจ ก่อนนะครับ อู้แดดแห้งครับวันนี้ สามสิบเก้านะครับตัวนี้ อุปกรณ์สามอย่างนะครับว่าจะเป็นใบมีดผานพ่วนแล้วก็โรตารี่นะครับ ส่วนผานพ่วนนี่ลูกค้าเลือกได้นะครับว่าจะเอาฝานห้าหรือฝานหกจังซี่นะครับ ราคาสำคัญนะครับ สามารถเลือกได้แต่ที่เลือกเลยนะครับว่าจะเอาฝานตัวใดนะครับ บางคนมันก็เอาฝานห้านะครับบางคนมันก็เอาฝานหกนะครับผม แต่ละพื้นที่บ่คือกันนะครับ อุปกรณ์สามอย่างนี่ก็ฟรีดาวนะครับผม คันแม่นฝนตกอีกจักจักเทื่อหนึ่งนี่คือสิไถง่ายกว่านี้อยู่ครับ วันนี้คือจะประมาณสามทุ่มนะครับคือจะเหลียวอยู่นะครับ เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยนะครับเนาะ นะครับแต่ว่าลองนะครับ อาวัดพูดนิ่งเลยครับเด้อพักเองนะครับ ที่มันแข็งนะครับหญ้ามันหลายเครื่องก็หลายนะครับ นะครับกำลังไถแล้วงานหนึ่งครับงานใหญ่นะครับ พักกินน้ำก่อนนะครับ กับสามสิบเก้าครับผม <coughs> เสียงแหบครับ พอดีมันแดดแห้งครับวันนี้ นะครับ ครับผม อัดกันแท้น้ำครับกันแท้มันขาดนะครับ เดี๋ยวพักรถแป๊บนึงครับเดี๋ยวลุยงานต่อครับเดี๋ยวจะลงงานอีกต่อนะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าแล้วครับผมฝากกดติดตามเด้อครับผม เดี๋ยวผมไทยต่อครับผม หยาหวายหลายครับงานเนี่ย งานงานร้ายครับผมงานไม้นะครับ พอดีจะพูดซื้อได้ด้วยครับพอดีเพิ่งจับเพิ่งไถนะครับ นะครับ ไปรอบสองครับ เอาอยู่นะครับผม นี่ฟันหกนะครับผม เขาดีอยู่นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ